ใจดีๆไว้ ให้อายดูแลหัวใจเธอ เรื่องร้ายๆที่ใจต้องเจอ นี่คือหลุมหลบภัย บอกความมองฟ้องความเหงาเว้าสู่ฟังบ่ต้องเกรงใจ คนน่ารักสิอกหักจังใด รีบทำใจสามันบ่คือ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เป็นตาฮักคือเจ้าเจ็บได้จังใด ถ้าบ่มีภัย ใจอายก็ยังว่าง อยู่
เป็นไงครับพี่ไอซ์ครับแชมป์ของเรา
โหถือว่าเลือกเพลงยากมากและทำได้ดีในความรู้สึกไอ้นะ เยี่ยมยอดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่ๆครับ
ผมชอบอารมณ์เพลงอารมณ์เพลงของนายมันอยู่ ในแต่ละคำอ่ะ ส่วนเรื่องของลูกคอเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วคือเป็นคนร้องเพลงเก่งอยู่แล้วก็จะมีเป็นบางอย่างที่คนควร จะต้องระวังก็คือ ความระวังของนายที่เหมือนระวังมากเกินไป <laughs> คำบางคำที่มันออกเสียงเหมือนจะหนักเบามันเบาเกินไปอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ปล่อยเต็มที่ ในบางคำที่มันควรจะปล่อย เหมือนเรากักไว้เก็บไว้มากเกินไปมันก็จะทำให้เพลงมันไม่สว่างก็ถือว่าเป็นพี่ไหมไทยที่คล้ายพี่เสถียรมากที่สุดแล้ว <laughs> ก็
พี่เสถียรร้องเพลงพี่ไหมไทย
อะไรประมาณนั้นนะชอบครับวันนี้ชอบครับ
ขอบคุณครับพี่แอนครับ
แหมวันนี้เพิ่งได้เจอตัวจริงแชมป์นี่ confirm ว่าหล่อทั้งในจอและนอกจอแล้วกันนี่
นี เอาเขินหนักเขินหนักเลยเขินหนักเลย
ก็เห็นเขาตั้งแต่เขินมาตั้งแต่ตอนออกมาละ <laughs> ก็เลยแซวซะหน่อยนะคะอย่างที่ทุกคนบอกคือแอนก็รู้สึกเหมือนกันนิดนึงว่าแอนไม่ได้ยินอ่ะ บางคำที่ไม่ได้ยินแต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นสไตล์การร้องของเราแต่ว่าด้วยความที่เขามี อารมณ์เพลงอ่ะ ก็เลยทำให้แบบเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเพลินไปกับสิ่งที่นายร้องนะกับเพลงที่นายร้องในวันนี้ก็อาจจะมีบ้างนิดนึงถ้าเกิด อยากได้ถ้าเป็นพลังแล้วให้ได้ยินอีกสักนิดนึงก็จะดี <laughs> นะคะแต่โดยรวมก็ถือว่า มีเสน่ห์มากๆค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
วันนี้ภาพรวมดู ดูรีแลกซ์ขึ้นนะ ดูกล้ามากขึ้นถ้าเทียบกับหลายๆเพลงที่ผ่านมาแต่ว่าก็เห็นปัญหาชัดเหมือนกันว่าเหมือนนายเวลาร้องเนี่ยมันจะมีอาการไม่ใช้เสียงที่เป็นธรรมชาติ 100% มันมีอาการ หนีบเสียงไว้อยู่ มันเหมือนปรุงให้มันเป็นเสียงยี่ห้อหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันก็จะเหมาะกับบางตัวโน้ต แต่ตัวโน้ตที่ต่ำมันไม่ได้ยิน ที่เห็นได้ชัดที่ครูพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าพอจะขึ้นตรงที่มันต้องสูงลูกสุดท้ายเนี่ย โอ้โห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 โอ้เนี่ยมันไม่สว่างเลยเพราะเราหนีบมันมาตลอดหนีบมาตลอดพอต้องกระโดดมันโดดไม่ขึ้น ต้องปรับวิธีการออกเสียงเลยนะเหมือนว่านายใช้วิธีการออกเสียงแบบนี้มาจนชินแล้วล่ะอาจจะปรับระยะกระชั้นไม่ได้ แต่ให้รู้ว่ามันเป็นปัญหา วันนี้มีปัญหาที่ตายต่ำครับเราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ